ช่องฟังนิยายก่อนฟังคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
บทที่หนึ่ง อเมซอนลิลลี่หรือที่รู้จักกันในชื่อเกาะลูกสาว ในป่าทึบหญิงร่างท้วมสองคนกำลังเล่นกันอยู่ ทันใดนั้นก็เห็นชายคนหนึ่งนอนอยู่ริมถนน บาดแผลเต็มตัวพวกเธอตกใจและรีบวิ่งเข้าไปหา คอสมอสคุณรู้จักคนคนนี้ไหมเธอเป็นเด็กจากหมู่บ้านหรือเปล่า ไม่ฉันไม่รู้จักเธอเธอถูกสัตว์ป่าทำร้ายหรือเปล่า เธอบาดเจ็บสาหัสมาก ทั้งคู่ไม่เคยเห็นผู้ชายมาก่อน จึงคิดว่าเป็นผู้หญิง เราต้องรีบพาเธอกลับไปรักษาทันที สอตับมาช่วยฉันด้วย ฉันกลัวว่าถ้าฉันใช้แรงมากเกินไป ฉันจะทำร้ายเธออีก ไม่นานหลังจากนั้นทั้งสองก็รีบพาผู้บาดเจ็บมายังหมู่บ้าน คอสมอสตะโกนสุดเสียงว่า หมอ หมอ เร็วเข้า มีคนบาดเจ็บอยู่ตรงนี้ ไม่นานนักเสียงดังของคอสมอสก็ดึงดูดกลุ่มผู้หญิง พวกเขามีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกัน บางคนสูงบางคนเตี้ยบางคนอ้วนบางคนผอมบางคนน่าเกลียดน่ากลัวบางคนสูงสง่าบางคนสวยงามและเย้ายวนใจอย่างยิ่ง มีรูปร่างที่ระเบิดได้เรียกได้ว่าเป็นสองขั้วสุดขั้วของความงามและความอัปลักษณ์ ที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือพวกเขาแต่ละคนมีงูเลี้ยงขนาดต่างๆกันมาด้วยดวงตาที่สดใสบ่งบอกว่าไม่ใช่งูพิษไร้สติแต่เป็นสัตว์ที่ชาญฉลาด ผู้คนที่เฝ้ามองมองร่างของชายผู้นั้นที่เต็มไปด้วยรอยแผลและรอยถลอกแม้แต่เสื้อผ้าก็ขาดวิ่นใบหน้าของพวกเขาแสดงความสงสาร ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดหมอรีบวิ่งเข้ามา สีหน้าเคร่งขรึม คอสมอสเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ได้อย่างไร เขาถูกสัตว์ป่าทำร้ายหรือ น่าจะใช่นั่นเป็นวิธีที่เราพบเขา หมอถอดเสื้อของชายคนนั้นออกตรวจดูบาดแผลที่เป็นสะเก็ดคิ้วของเธอขมวดเล็กน้อยสีหน้าของเธอเคร่งขรึมขึ้น แผลพวกนี้ดูไม่เหมือนถูกสัตว์ป่าทำร้ายเลย ดูเหมือนแผลถูกอาวุธมีคมมากกว่า เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของสอตอบี้ก็คมกริบขึ้นทันที อะไรนะ อาจจะเป็นใครสักคน สโครลอหรือเปล่า การใช้คำว่า สโครลอเป็นวิธีการพูดที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอ เธอมักจะจบประโยคด้วยคำนี้เสมอ คนอื่นๆเมื่อได้ยินเช่นนี้ก็เริ่มเคร่งขรึมเช่นกัน ถ้าเป็นใครสักคนนี่มันอาชญากรรมชัดๆ ลิลลี่อเมซอนไม่เคยเห็นอาชญากรรมร้ายแรงแบบนี้มานานแล้ว ไว้ค่อยคุยกันทีหลังเราต้องพันแผลให้เธอก่อน ขณะที่หมอพูดเขาก็ถอดเสื้อผ้าของชายคนนั้นออกทั้งหมด เปิดเผยสภาพร่างกายทั้งหมดให้ทุกคนทราบ ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสงสาร ว้าว ดูสิ คนคนนี้บาดเจ็บสาหัส แผลถลอกมากมายขนาดนี้โดนฟันไปกี่ครั้งแล้ว ร่างของชายผู้นั้นปกคลุมไปด้วยบาดแผลที่พันกันเป็นตาข่าย แม้ว่าแผลเหล่านั้นจะตกสะเก็ดไปแล้วก็ตาม นี่มันความแค้นอะไรกันเนี่ย เธอบาดเจ็บแบบนี้ เราต้องหาสาเหตุให้ได้เมื่อเธอตื่นขึ้นมา พวกเราที่อเมซอนลิลลี่จะไม่ยอมทนกับความรุนแรงแบบนี้ รีบช่วยเธอทำความสะอาดบาดแผลเร็วเข้า ระวังตัวด้วยอ่อนโยนอย่าเปิดแผลซ้ำอีก ลูกเกอที่หลับสนิทรู้สึกถึงความเจ็บปวดแสนสาหัสที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เขาลืมตาขึ้นอย่างงัวเงียมองดูผู้หญิงที่อยู่รอบๆแล้วหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพยายามขยับตัวความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้เขาอ้าปากค้าง โอ๊ย เจ็บจัง เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ทำไมร่างกายฉันถึงเจ็บขนาดนี้ คอสมอสเมื่อเห็นลูกเกอตื่นขึ้นก็แสดงความดีใจออกมาทันที โอ้เธอตื่นแล้ว พวกเรากำลังจะถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงมีบาดแผลจากมีดมากมายขนาดนี้ เธอไปทำร้ายใครระมา บาดแผลจากมีด ลู่เกอชะงักไปเล็กน้อยเขาก้มมองร่างกายตัวเองเห็นรอยแผลและรอยถลอกมากมายที่ดูคล้ายกับรอยแผลจากอาวุธมีคม คิ้วขมวดขึ้นทันที ข้าไม่คิดว่าข้าไปทำร้ายใครเลย ข้าไม่เคยถูกฟัน ข้าบาดเจ็บแบบนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวก่อน ข้าไม่ควรอยู่บ้านดูอนิเมะหรือ ข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ข้าอยู่ที่ไหน ล้อมรอบไปด้วยผู้หญิงข้ากำลังฝันอยู่หรือ อย่างไรก็ตามความเจ็บปวดที่รุนแรงและชัดเจนในร่างกายของเขาบอกเขาอย่างชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ความฝัน ความฝันคงไม่มีความตระหนักรู้และความรู้สึกเจ็บปวดที่ชัดเจนเช่นนี้ ทันใดนั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็ดูเหมือนจะสังเกตเห็นบางอย่าง มองลู่เกอด้วยความประหลาดใจ เฮ้ พวกนายสังเกตเห็นกันบ้างไหม เขาดูไม่มีหน้าอกเลยแถมยังดูต่างจากพวกเรานิดหน่อยด้วย ว้าว จริงเหรอ ทำไมนายถึงดูเป็นแบบนี้ แปลกจัง ลู่เกอกลอกตาทันทีแน่นอนว่าคงเป็นเรื่องมหัศจรรย์หากชายหญิงมีหน้าตาเหมือนกัน เมื่อมองดูสีหน้าไร้เดียงสาไร้เดียงสาและอยากรู้อยากเห็นของพวกเธอลู่เกอก็ถึงกับงุนงง เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงพวกนี้ไม่เคยเห็นผู้ชายมาก่อนเลยใช่ไหม ในโลกนี้มีคนไม่รู้จักผู้ชายจริงๆเหรอ หืม มีอะไรผิดปกติ ทันใดนั้นลู่เกอก็สังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับกลุ่มคนกลุ่มคนจำนวนมากที่ล้อมรอบพวกเขา รวมถึงคนที่มองดูอยู่ล้วนเป็นผู้หญิง แล้วทำไมพวกเธอถึงดูแปลกไปกันหมด บางคนสูงเกือบสามเมตร บางคนอ้วนจนต้องกอดสองคน บางคนเอวบางราวกับงู และบางคนสูงแค่เอวสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเสียวซ่านที่หนังศีรษะคือการที่ผู้หญิงเหล่านี้แต่ละคนนั้นมีงูอยู่ด้วย ฉากประหลาดนี้ทำให้เขานึกถึงดอกลิลลี่อเมซอนจากวันพีซทันทีประกอบกับรูปลักษณ์ที่ไร้เดียงสาและแปลกประหลาดของพวกเธอ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบหยุดเต้น พระเจ้าช่วย ไม่มีทาง ฉันเคยเจอการเดินทางข้ามเวลาในตำนานจริงๆเหรอ เดินทางไปยังโลกของวันพีซเหรอ นี่ดอกลิลลี่อเมซอนหรือเปล่า เขาจำได้ว่าตัวเองนอนดูวันพีซซ้ำๆบนเตียงอย่างงัวเงียเขาเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัวหรือ แล้วตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองถูกพาตัวไป การดูอนิเมะทั้งคืนจะนำไปสู่การเดินทางข้ามเวลาได้จริงหรือ มันไร้สาระขนาดนั้นเลยเหรอ ขณะที่ลู่เกอกำลังครุ่นคิดจู่ๆหญิงร่างผอมบางสวมอาวุธครบมือก็เดินเข้ามาหาเขา ถามอย่างจริงจังว่า เจ้าชื่ออะไร เจ้ามาจากหมู่บ้านไหน แล้วใครทำร้ายเจ้า ลู่เกอเงียบไปทันทีไม่รู้จะตอบยังไงถ้าเขาข้ามมิติมาจริงๆเขาคงบอกความจริงไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ว่าเขาเป็นผู้ชาย เขาบอกเรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาดไม่เช่นนั้นหากที่นี่คือเกาะแห่งบุตรสาวจริงๆเขาอาจจะถูกจำคุก เมื่อเห็นกลุ่มผู้หญิงไร้เดียงสาจ้องมองเขาด้วยความอยากรู้อยากเห็น ลู่เกอจึงรีบหยิบผ้าผืนหนึ่งขึ้นมาคลุมตัว เขารู้สึกอายมากที่ถูกผู้หญิงมากมายจ้องมองด้วยความสงสัย กลุ่มผู้หญิงที่ไม่เข้าใจเส้นแบ่งระหว่างชายหญิง เขารับมือไม่ไหว จากนั้นเขาก็พิจารณาผู้คนตรงหน้าอย่างจริงจัง เมื่อมองดูรูปลักษณ์อันแปลกประหลาดของพวกเขา ลู่เกอก็สาบานว่าสิ่งมีชีวิตเช่นนั้นไม่มีทางมีอยู่จริง เขาอาจจะข้ามภพมาจริงๆ ซึ่งน่าจะมาจากดอกลิลลี่แห่งอเมซอนในวันพีซท้ายที่สุดแล้วงูเลี้ยงที่อยู่รอบๆพวกเขานั้นเด่นชัดเกินไปทำให้เขารู้สึกขนลุก เพื่อชี้แจงความคิดลู่เกอจึงถามว่า เออนี่ใช่อเมซอนลิลลี่หรือเปล่า อเมซอนลิลลี่เหรอ หมอชื่อคามะมองลู่เกอด้วยความประหลาดใจ มีแต่คนนอกเท่านั้นที่ใช้ชื่อนี้ พวกเขาทั้งหมดเรียกตัวเองว่าอเมซอนลิลลี่ คุณไม่ได้มาจากอเมซอนลิลลี่เหรอ อเมซอนลิลลี่เออจริงๆแล้วมันคือโลกของวันพีซ หัวใจของลู่เกอเต้นแรงเมื่อได้ยินดังนั้น เขาไม่คาดคิดว่าจะได้พบกับโลกแห่งการเดินทางข้ามเวลาในตำนาน ลู่เกอไม่ได้ตั้งใจจะโกหกว่าเขามาจากอเมซอนลิลลี่ เพราะตัวตนของเขาจะถูกพิสูจน์ได้ง่าย และการถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายก็ยิ่งยากที่จะอธิบาย เปล่า เขาพูด ฉันมาจากเกาะนอกเรือของฉันถูกทำลายจากการโจมตีของโจรสลัด ฉันเลยว่ายน้ำมาที่นี่โดยใช้ไม้กระดาน หญิงสาวอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ ไม่ได้แสดงความสงสัยใดๆออกมาเลยพวกเธอไร้เดียงสาอย่างเหลือเชื่อ มองลู่เกอด้วยความประหลาดใจ ว้าว บาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ยังว่ายน้ำข้ามคามเบลมาหาอเมซอนลิลลี่ของเราได้อีก ต้องเป็นนักรบที่เก่งกาจมากแน่ๆ ในสายตาพวกเขาคามเบลมีราชาแห่งท้องทะเลอาศัยอยู่มากมาย การที่ลู่เกอฝ่าคามเบลและไปถึงเกาะได้โดยใช้เพียงแผ่นไม้กระดานนั้นช่างน่าประทับใจเหลือเกิน ไม่เลวเลย ลู่เกอพูดตะกุกตะกักรู้สึกผิดเล็กน้อยที่โกหกมองดูสายตาที่ไร้เดียงสาและชื่นชมของเหล่าหญิงสาว เหล่าหญิงสาวบนเกาะช่างไร้เดียงสาและถูกหลอกได้ง่ายเหลือเกิน คามะมองอย่างงุนงง โจรสลัดทำร้ายเจ้าหรือ ทำไมพวกเขาถึงทำร้ายเจ้า อเมซอนลิลลี่มีโจรสลัดคูจาเป็นของตัวเอง พวกเขาจึงคิดว่าโจรสลัดเป็นคนดี แล้วทำไมพวกเขาถึงต้องทำร้ายใครด้วย ลู่เกอเห็นแววตาไร้เดียงสาและอยากรู้อยากเห็นของพวกเธอ ก็รู้ทันทีว่าพวกเขากำลังสงสัยอะไร จึงรีบอธิบาย พวกพ้องย่อมมารวมกันเป็นฝูงย่อมมีทั้งดีและไม่ดีคุณไม่สามารถสรุปเอาจากอาชีพได้ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือหรือโจรสลัด ก็มีทั้งคนดีและคนเลวแน่นอนว่าในหมู่โจรสลัดย่อมมีคนเลวมากกว่า พวกเธอรู้อยู่แล้วว่ากองทัพเรือมีอยู่จริง เช่นเดียวกับชายผู้เป็นตำนาน พวกเธอได้ยินเรื่องนี้มาจากสมาชิกกลุ่มโจรสลัดคุจา เมื่อได้ยินดังนั้นหญิงสาวคนหนึ่งก็พูดด้วยความขุ่นเคืองว่า ถูกต้องแล้วเหมือนกับพวกโจรสลัดที่จับพี่น้องตระกูลแฮนค็อกไป พวกเธอสมควรตาย นี่ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วแต่พวกเรายังไม่ได้ยินแม้แต่คำเดียวเกี่ยวกับแฮนค็อกและคนอื่นๆเลยสงสัยจังว่าตอนนี้พวกเธอเป็นยังไงบ้าง เมื่อลู่เกอได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับตกตะลึง หา พี่น้องตระกูลแฮนค็อกถูกจับมาเป็นปีแล้วหรือ ข้ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย เขารู้สึกเสียดายขึ้นมาเล็กน้อย ทำไมข้าไม่มาที่นี่เร็วกว่านี้ บางทีข้าอาจจะเปลี่ยนชะตากรรมที่ถูกจับได้ของพวกเขาก็ได้ หลังจากครุ่นคิดลู่เกอก็เกิดความสงสัยอีกครั้ง เพราะเขาอยากรู้จริงๆว่าอดีตจักรพรรดินีของแฮนค็อกคือใคร จักรพรรดินีองค์ปัจจุบันของท่านคือใคร ข้าเพิ่งมาถึงอเมซอนลิลลี่ข้าไม่ควรไปแสดงความเคารพจักรพรรดินีของท่านหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของเหล่าสตรีก็เปลี่ยนเป็นเศร้าโศกและสิ้นหวังทันที จักรพรรดินีของเราเพิ่งสวรรคตไปไม่นาน อเมซอนลิลลี่ยังไม่ได้เลือกจักรพรรดินีองค์ใหม่ อ่า ข้าขอโทษข้าไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ลู่เกอถอนหายใจเดิมทีเขาอยากพบอดีตจักรพรรดินีผู้ลึกลับผู้นี้ แต่โชคชะตากลับมีแผนการอื่น ในขณะนั้นเองหญิงสูงเกือบสามเมตรก็เดินเข้ามาหาลู่เกอ ถึงแม้เธอจะสูงแต่รูปร่างของเธอก็งดงามไร้ที่ติ สัดส่วนที่สมบูรณ์แบบในทุกสัดส่วน เธอเป็นพี่สาวที่งดงามอย่างแท้จริง นางจ้องมองลู่เกออย่างตั้งใจใบหน้าเคร่งขรึมดวงตาสดใสเผยแววตาคาดหวังเล็กน้อย อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนั้นตอนนี้เลย ในเมื่อเจ้ามาจากนอกเกาะเจ้าเคยได้ยินชื่อโบอาแฮนค็อกโบอาแซนเดอร์โซเนียและโบอาแมริโกบ้างไหม นี่ เมื่อเห็นแววตาที่รอคอยและกระตือรือร้นในดวงตาของพี่สาว ลู่เกอจึงลังเลเขาควรจะบอกพวกเธอไหมว่าตอนนี้พี่น้องแฮนค็อกทั้งสามเป็นทาสของมังกรฟ้า ถ้าเขาบอกแฮนค็อกยังสามารถเป็นจักรพรรดินีแห่งอเมซอนลิลลี่ได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามความลังเลของลู่เกอทำให้หญิงชรารู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที รู้ไหม เจ้าเคยได้ยินชื่อพวกเขามาแล้วไม่ใช่หรือ สัญชาตญาณของข้าบอกว่าเจ้ารู้ที่อยู่ของพวกเขา เร็วเข้า ได้โปรด บอกฉันที ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน ผู้คนที่เฝ้ามองต่างพากันสะดุ้ง จริงเหรอ เจ้ารู้ที่อยู่ของแฮนค็อกและคนอื่นๆจริงๆเหรอ ได้โปรดได้โปรดบอกเราที จักรพรรดินีเรียกชื่อพวกเธออยู่เรื่อยๆก่อนที่นางจะสิ้นพระชนม์หากเจ้ารู้ที่อยู่ของพวกเธอโปรดบอกเราที ลู่เกอมองหญิงสาวที่ตื่นเต้นอยู่รอบตัวเขาอย่างอึ้งๆ เดี๋ยวก่อนข้าไม่ได้พูดอะไรข้าแค่ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วเจ้าก็สังเกตเห็น เจ้าสังเกตเห็นได้อย่างไร เจ้าอ่านสีหน้าเล็กๆน้อยๆออกหรือไม่ ไม่สิอาจจะเป็นฮาคิสังเกตการก็ได้ ถ้าเป็นฮาคิสังเกตการการสังเกตอันเฉียบแหลมของเขาก็น่าจะสมเหตุสมผล เพราะอเมซอนลิลลี่มีชื่อเสียงในเรื่องฮาคิ นักรบทุกคนรู้วิธีใช้มัน อย่างไรก็ตามเมื่อนึกขึ้นได้ว่าพี่น้องแฮนค็อกทั้งสามยอมตายดีกว่าปล่อยให้ความจริงที่ว่าพวกเธอเป็นทาสของมังกรฟ้าถูกปิดบัง เขาจึงละทิ้งแผนการที่จะพูดอย่างเปิดเผยทันที ข้าเคยได้ยินชื่อทั้งสามนี้มา พวกเธอถูกนำไปประมูลขายแล้วหลังจากนั้นข้าก็ไม่รู้อะไรเลย อะไรนะ พวกเธอถูกขายไปแล้วงั้นเหรอ ทันใดนั้นความโกรธก็ปะทุขึ้นจากกลุ่มหญิงสาว ใบหน้าของเหล่าหญิงสาวล้วนเต็มไปด้วยความเดือดดาล ไอ้พวกค้ามนุษย์บ้าเอ่ยพวกมันสมควรตายอย่างน่าสยดสยอง ดวงตาของพี่สาวคนโตฉายแวววาวด้วยประกายแสงที่เฉียบคม ใบหน้าของเธอเคร่งขรึม โรงประมูลนั่นอยู่ที่ไหน เราต้องไปช่วยพวกมัน หา ลู่เกอตกตะลึงเมื่อได้ยินดังนั้น ช่วยพวกมันจากมังกรฟ้า ไปส่งพวกมันมา เขาถามทันที พวกเจ้าออกไปจากเกาะได้แล้วเหรอ เออ ใบหน้าของเหล่าหญิงสาวล้วนเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ไม่ได้ หากไม่มีจักรพรรดินีพวกเธอก็ไม่สามารถควบคุมงูสองตัวบนเรือของกลุ่มโจรสลัดคุจาได้ ดังนั้นพวกเธอจึงไม่สามารถข้ามเขตคามเบลและออกจากอเมซอนลิลลี่ได้อย่างปลอดภัย หญิงสาวผู้สูงวัยกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมทันทีว่า ดูเหมือนว่าภารกิจเร่งด่วนที่สุดของเราคือการเลือกจักรพรรดินีคนใหม่ พวกเราได้พูดคุยกันเรื่องนี้แต่ไม่มีใครสามารถได้รับการยอมรับจากเหล่าเซอร์เพนและควบคุมพวกมันได้ ซึ่งทำให้ตำแหน่งของจักรพรรดินีบนอเมซอนลิลลี่ยังคงว่างอยู่จนถึงตอนนี้ ฝูงชนมองหน้ากันและในที่สุดก็ถอนหายใจอย่างหมดหนทาง ไม่มีใครบนอเมซอนลิลลี่สามารถนั่งบนบัลลังก์ของจักรพรรดินีได้ แน่นอนว่าเหตุผลที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถได้รับการยอมรับจากเหล่าเซอร์เพนและควบคุมพวกมันได้สำเร็จ หากปราศจากการควบคุมเหล่าเซอร์เพนต่อให้พวกเขาเลือกจักรพรรดินีคนใหม่ มันก็ไร้ประโยชน์และพวกเขาก็จะออกจากเกาะไปไม่ได้ ข้าไม่เคยคิดเลยว่าการได้เป็นจักรพรรดินีจะมาพร้อมกับเงื่อนไขแบบนี้ ลู่เกออุทานพร้อมกับถอนหายใจเขาเคยเห็นงูสองตัวจากกลุ่มโจรสลัดคุจาในอนิเมะมาก่อน พวกมันดุร้ายและมีพิษร้ายแม้แต่ราชาแห่งท้องทะเลแห่งคามเบลก็ยังไม่กล้าโจมตี คนธรรมดาไม่อาจควบคุมพวกมันได้ เขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าเงื่อนไขแรกขององค์การที่อเมซอนลิลลี่จะได้รับเลือกเป็นจักรพรรดินีคือการได้รับการยอมรับจากงูสองตัวนั้น ดูเหมือนนะว่าตำแหน่งจักรพรรดินีจะไม่ใช่ของใครก็ได้ ความกระตือรือร้นในตอนแรกของพวกเธอถูกบดขยี้ด้วยความเป็นจริงทันที ผู้หญิงทุกคนเหี่ยวเฉาเหมือนมะเขือม่วงที่ถูกน้ำแข็งกัด พวกเธอต้องการช่วยเหลือผู้คนแต่กลับไม่สามารถออกไปได้ พวกเธอทำอะไรไม่ได้เลย ทันใดนั้นเด็กสาวคนหนึ่งในฝูงชนก็มองไปที่ลู่เกอและพูดว่า ในเมื่อนางสามารถข้ามเส้นทางไร้สายลมมาที่นี่ได้ นั่นหมายความว่านางแข็งแกร่งมากไม่ใช่หรือ เจ้าคิดว่านางจะได้รับการยอมรับจากงูได้หรือไม่ ใช่ เมื่อได้ยินเช่นนี้เหล่าสตรีก็มองลู่เกอด้วยสายตาที่ลุกโชน ทำไมเราไม่ลองให้นางดูล่ะ ถ้านางทำสำเร็จให้เธอกลายเป็นจักรพรรดินีของเรา อ่า ไม่นะพวกแกใจง่ายกันจัง ลู่เกอตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงปล่อยให้คนแปลกหน้าที่เพิ่งเจอกลายเป็นจักรพรรดินีของพวกเจ้างั้นเหรอ จริงเหรอ ไม่ นางทำไม่ได้หรอก ทันใดนั้นเสียงแข็งกร้าวก็ดังขึ้นและสตรีร่างกำยำก็พาคนหลายคนมาหาพวกเขา หญิงสูงใหญ่ร่างสูงใหญ่สูงกว่าสามเมตรถามด้วยความงุนงง ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เธอข้ามคามเบลมาที่นี่แถมยังรู้ที่อยู่ของแฮนค็อกและคนอื่นๆอีก ถ้าเราช่วยแฮนค็อกและคนอื่นๆได้ข้าจะยอมรับเธอเป็นจักรพรรดินีด้วยซ้ำ ใช่ นี่คือความปรารถนาสุดท้ายก่อนสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระจักรพรรดินี เราต้องช่วยแฮนค็อกและคนอื่นๆให้ได้ หญิงร่างกำยำผู้แข็งแกร่งไม่สนใจหญิงร่างสูงใหญ่คนนั้นและจ้องมองลู่เกอ ทันทีที่ลู่เกอเห็นกลุ่มคนเหล่านี้ เขาก็รู้ว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย เขารู้ทันทีว่าคนเหล่านี้เป็นสมาชิกกลุ่มโจรสลัดคุจา หมายความว่าพวกเขาเคยเจอผู้ชายมาก่อน ตัวตนของเขาในฐานะผู้ชายกำลังจะถูกเปิดเผย แน่นอนว่าหญิงร่างกำยำพูดอย่างจริงจังว่า ข้าไม่ได้ปฏิเสธความสามารถของเขาในการนำพาพวกเราข้ามเขตคามเบล หรือเพื่อให้ได้รับความยอมรับจากอสรพิษ เพียงเพราะเขาเป็นผู้ชายอเมซอนลิลลี่มีกฎ ผู้ชายไม่สามารถขึ้นฝั่งอเมซอนลิลลี่ได้ นับประสาอะไรกับการเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดคุจา นับประสาอะไรกับการเป็นจักรพรรดินีของเรา หา ผู้ชาย เมื่อได้ยินดังนั้นดวงตาของหญิงสาวทุกคนก็เบิกกว้าง ทันใดนั้นสายตาของทุกคนก็หันไปมองลู่เกอ สายตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างหาที่สุดมิได้ ราวกับกำลังมองสิ่งมีชีวิตที่หายากและแปลกประหลาด เขาเป็นผู้ชายเหรอ ผู้ชายหน้าตาแบบนี้เหรอ ไม่แปลกใจเลยที่เขาดูแตกต่างจากพวกเรา โอ้พระเจ้าฉันเห็นผู้ชายจริงๆ ผู้ชายปลูกเห็ดบนตัวผู้ชายนี่แปลกจริงๆ เมื่อได้ยินเสียงพูดคุยรอบตัวเขา และเห็นพวกเขาชี้นิ้วและกระซิบกัน ลู่เกอก็พูดไม่ออกอีกครั้ง โชคดีที่ไม่นานนักหญิงผู้เด็ดเดี่ยวก็ตะโกนว่า เงียบ นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นสนุกกัน เห็นได้ชัดว่าหญิงผู้นี้มีอำนาจและฐานะสูงส่ง คำตำหนิของเธอทำให้บรรยากาศรอบข้างเงียบลงทันที จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปหาลู่เกอด้วยสีหน้าจริงจัง แล้วพูดว่า ข้าชื่อซานย่า ข้าเป็นกัปตันกลุ่มโจรสลัดคูจาภายใต้การบังคับบัญชาของจักรพรรดินี บอกชื่อของเจ้ามา ลู่เกอยืดสีหน้าทันทีและตอบว่า ลู่เกอ ซานย่าพยักหน้าสีหน้ายังคงจริงจัง ตามกฎแล้วเราควรส่งเจ้ากลับออกจากเกาะทันที แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้เราไม่มีกำลังที่จะออกไปได้ ดังนั้นเราควรขังเจ้าไว้แต่เจ้านำเบาะแสของพี่น้องตระกูลแฮนค็อกมาให้เรา เจ้าได้ช่วยเราไว้แล้วและเราควรปฏิบัติต่อเจ้าด้วยความสุภาพ อย่างไรก็ตามอเมซอนลิลลี่ไม่อนุญาตให้ผู้ชายเข้ามาเหยียบที่นี่ ดังนั้นจนกว่าจักรพรรดินีองค์ใหม่จะเข้ารับตำแหน่ง เราจะจัดการให้เจ้าอาศัยอยู่นอกหมู่บ้าน เจ้าไม่มีข้อโต้แย้งใดๆใช่ไหม ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ ลู่เกอพยักหน้าเขาดีใจที่ได้อยู่ที่นี่เขาตั้งใจจะฝึกฮาคิที่นี่เพราะอเมซอนลิลลี่เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการฝึกฮาคิ และจักรพรรดินีองค์ใหม่ย่อมต้องเป็นแฮนค็อกอย่างแน่นอน แต่นั่นคงต้องใช้เวลาสามปีเขาสามารถใช้สามปีนี้พัฒนาตนเองให้เหมาะสมบนอเมซอนลิลลี่ได้ ซอนย่าพยักหน้าเงียบๆ ถ้าอย่างนั้นเราควรคุยกันเรื่องแฮนค็อกและคนอื่นๆ คุณช่วยเล่าสถานการณ์เฉพาะของพวกเขาให้เราฟังหน่อยได้ไหม ลู่เกอโกหกโดยไม่กระพริบตา ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย รู้แค่ว่าพวกมันถูกพาไปประมูลและถูกซื้อไป หลังจากนั้นฉันก็ไม่รู้อะไรเลย เพราะฉันไม่รู้จักผู้ซื้อแต่ส่วนใครเป็นคนซื้อไปหาถามที่ประมูลเอาเองเถอะ ลู่เกอไม่กลัวว่าพวกเขาจะยอมให้เขาพาไปประมูล เพราะยังไงพวกมันก็ออกไปไม่ได้หรอก พี่น้องตระกูลแฮนค็อกทั้งสามคนจะถูกพีโอนี่และคนอื่นๆพาตัวกลับมาในอีกสามปีเขาจึงไม่กังวล เขาจะอยู่ที่นี่สามปีแข็งแรงขึ้นแล้วค่อยคุยกันเรื่องออกจากอเมซอนลิลลี่ ส่วนเรื่องออกจากอเมซอนลิลลี่เขาไม่ได้คิดจะทำเช่นนั้นจนกว่าจะป้องกันตัวเองได้ เพราะโลกภายนอกมันอันตรายการออกไปข้างนอกก็เหมือนฆ่าตัวตายนั่นแหละ ซานย่าพยักหน้าแล้วหันไปหาชายร่างใหญ่ข้างๆ คอสมอสสอตอบี้พวกเธอสองคนพาลู่เกอกลับมาพาเขาไปที่กระท่อมนอกหมู่บ้านได้เลย ตกลง คอสมอสทักทายลู่เกออย่างอบอุ่นทันที สวัสดีครับผมชื่อคอสมอสเออคุณเป็นผู้ชายจริงๆเหรอครับ ลู่เกอพูดไม่ออกแต่ได้แต่ตอบอย่างหมดหนทางว่าครับขอบคุณมากที่ช่วยผมไว้เมื่อกี้ ถ้าสองคนนี้ไม่พาเขากลับหมู่บ้าน เขาอาจจะถูกสัตว์ป่ากินไปแล้วก็ได้ เพราะสัตว์ป่าที่นี่เป็นสัตว์ประหลาดจริงๆดังนั้นเขาจึงรู้สึกขอบคุณทั้งสองคนนี้มาก สตบี้ ไม่เป็นไรครับแต่อาการบาดเจ็บของคุณร้ายแรงไหมครับ ดูท่าจะสาหัสมาก ลู่เกอโบกมืออย่างไม่ใส่ใจทันที ไม่เป็นไรครับผมรู้สึกเจ็บแล้ว น่าแปลกที่เพียงครู่เดียวเขาก็รู้สึกเจ็บน้อยลงแม้ว่าความเจ็บปวดจะทำให้เขาแทบกรีดร้องหาแม่ก็ตาม สตบี้ ดีมากผมบอกได้เลยว่าคุณแข็งแกร่งมาก ลู่เกอยิ้มพลางเหลือบมองเสื้อผ้าขาดวิ่นของตัวเอง แล้วพูดว่า เออที่นี่มีโรงอาบน้ำไหม ขออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าสะอาดสะอาดหน่อยได้ไหม คอสมอสพยักหน้าอย่างกระตือรือร้น ได้สิมากับฉันสิโรงอาบน้ำอยู่ไม่ไกลหรอก สตบี้ งั้นฉันจะไปหาเสื้อผ้าที่ใส่พอดีตัวมาให้ พูดจบเขาก็เดินจากไป ลู่เกอเดินตามคอสมอสไปยังโรงอาบน้ำ ไม่นานนักทั้งสองก็มาถึงโรงอาบน้ำ ไม่สิ ต้องบอกว่าเป็นอ่างอาบน้ำต่างหาก แต่เมื่อลู่เกอเห็นภาพตรงหน้าเขาก็ตกตะลึงทันทีอุทานออกมาโดยสัญชาตญาณว่า พระเจ้าช่วย เขาไม่รู้ว่าควรจะมองดีหรือไม่ ฉากเบื้องหน้าเขาช่างงดงามและเร้าใจเหลือเกิน หญิงสาวราวสิบกว่าคนรูปร่างสูงเล็กต่างระดับกำลังเล่นซุกซนอยู่ในอ่างอาบน้ำ ภาพที่เห็นช่างน่าสะพรึงกลัวเสียจริง ไม่มีทาง รู้ว่าฉันเป็นผู้ชายพวกเธอก็ยังพาฉันมาที่แบบนี้อีกเหรอ นี่มันเร้าใจเกินไปแล้ว ฉันรับไม่ไหวแล้ว ลู่เกอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก แอบโล่งใจที่โชคดีที่เขาเคยดูหนังและภาพ เอ ไอ มานับไม่ถ้วนแถมยังไม่เสียเลือดกำเดาไหลอีก อย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าร่วมอาบน้ำรวมชายหญิงกับผู้หญิงเหล่านี้ เพราะพวกเธอไม่มีแนวคิดเรื่องการแบ่งแยกเพศ การเห็นเขาดูแตกต่างจากพวกเธอย่อมกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของพวกเธอ และแค่คิดว่าพวกเธอจะดึงดันกันก็ทำให้เขาสะดุ้งแล้ว เมื่อเห็นคอสมอสกระโดดลงไปในอ่างอาบน้ำและปะปนกับผู้หญิง ลู่เกอก็หามุมสงบสงบและเริ่มอาบน้ำ อย่างไรก็ตามในฐานะผู้ชายคนเดียวในอเมซอนลิลลี่ ไม่ว่าลู่เกอจะพยายามทำตัวเรียบง่ายแค่ไหน เขาก็ยังเป็นคนที่สะดุดตาที่สุดในที่นี้ เมื่อได้ยินคอสมอสเปิดเผยว่าลู่เกอเป็นผู้ชายจริงๆเหล่าผู้หญิงในโรงอาบน้ำก็กรูกันเข้ามาหาเขา ภาพนั้นทำให้ลู่เกอเบิกตากว้างทันที เออพวกแกกำลังทำอะไรกันอยู่ พวกแกกำลังทดสอบพลังใจของฉันอยู่เหรอ อย่างไรก็ตามพวกผู้หญิงมองลู่เกออย่างไม่ใส่ใจ พร้อมกับแสดงความคิดเห็น นี่มันผู้ชายเหรอ นอกจากไม่มีหน้าอกแล้วเขาก็ไม่มีอะไรต่างจากพวกเราเลย มันต่างกันนะ คอสมอสหัวเราะคิกคัก ผู้ชายปลูกเห็ดบนร่างกาย ลู่เกอพูดไม่ออกเขาจะผ่านด่านเห็ดไปได้จริงๆเหรอ อย่างไรก็ตามคำพูดของคอสมอสดึงดูดความสนใจของคนกลุ่มหนึ่ง โอ้ จริงเหรอ อยู่ที่ไหน ที่ไหน มาดูกัน ทันใดนั้นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก็รุมล้อมเขา ตรวจดูลู่เกออย่างละเอียดถี่ถ้วน การโจมตีของผู้หญิงนั้นรุนแรงมาก ลู่เกอรู้สึกกดดันอย่างมหาศาลเขาพยายามอย่างหนักที่จะรับมือ ความเป็นชายของเขาเริ่มพลุ่งพล่านขึ้น กลุ่มผู้หญิงที่ไม่เข้าใจเส้นแบ่งระหว่างชายหญิง เขารับมือไม่ไหว โชคดีที่ทันใดนั้นคอสมอสดูเหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เธอเดินเข้ามาหาลู่เกอและอุทานด้วยความประหลาดใจ ว้าว แผลของคุณหายไปไหนแล้ว ขณะที่เธอพูดเธอลูบสะเก็ดแผลออกและสัมผัสมันด้วยความประหลาดใจยิ่งขึ้น ว้าวแผลพวกนั้นหายไปไหน หายเร็วจัง แม้แต่แผลเป็นก็ไม่เหลือเลยเหรอ เธอและสอตอบี้ได้ตรวจสอบบาดแผลของลู่เกอด้วยตนเอง พวกเขาเห็นเขาเต็มไปด้วยแผลเป็นสะเก็ด แต่ในเวลาอันสั้นแผลทั้งหมดก็หายไปหมดมันช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน เมื่อได้ยินดังนั้นลู่เกอก็มองตัวเองด้วยความประหลาดใจ เขาเคยเห็นรอยแผลเป็นทั่วร่างกายมาก่อน ซึ่งน่าจะหายไประหว่างการข้ามมิติ แต่แผลเหล่านั้นก็หายไปหมดภายในเวลาอันสั้น ทำให้เขาฉงนจากนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้น นี่หรือคือความสามารถพิเศษที่ฉันได้รับหลังจากข้ามมิติ ทุกคนบอกว่าผู้ข้ามมิติต้องมีรหัสโกง ระบบระบบคุณอยู่ตรงนั้นไหม อย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไปนานก็ยังไม่มีเสียงตอบกลับบ้าเอยฉันไม่มีระบบเหรอ อ้อไม่มีระบบไหนโอเคหรอกการมีอุปกรณ์ เอ ไอ อยู่รอบตัวฉันรู้สึกเหมือนโดนจับตามองตลอดเวลา น่ารำคาญจริงๆ ลู่เกอไม่ได้กังวลกับการไม่มีระบบเท่าไหร่นัก เพราะนี่คือโลกของวันพีซและมีหลายวิธีที่จะแข็งแกร่งขึ้น โดยผลปีศาจเป็นวิธีที่สะดวกที่สุด ถึงแม้ว่าจุดอ่อนของผลปีศาจจะเห็นได้ชัด แต่ตราบใดที่แข็งแกร่งพอแม้แต่จุดอ่อนเหล่านั้นก็สามารถเอาชนะได้ ลู่เกอครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจู่ๆก็รู้สึกถึงกระแสน้ำอุ่นๆไหลผ่านช่องท้องส่วนล่างตอนแรกมันจางมากแต่กลับยิ่งเห็นได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆภายใต้สมาธิจดจ่อแผ่กระจายไปทั่วร่างกายให้ความรู้สึกสบายอย่างบอกไม่ถูก ในขณะนั้นแม้แต่ประสาทสัมผัสทั้งหกของเขาก็ชัดเจนอย่างเหลือเชื่อ สายตาสั้นของเขาที่เกิดจากการใช้โทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน กลับคมชัดอย่างน่าประหลาดเขามองเห็นมดที่อยู่ห่างออกไปร้อยเมตรได้อย่างชัดเจน พระเจ้าช่วย สายตาของฉันวิเศษขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เป็นเพราะกระแสน้ำอุ่นนั่นหรือ หรือว่ามันเป็นหนึ่งในพลังวิเศษที่ฉันได้จากการข้ามมิติมา ลู่เกอรีบละทิ้งความยุ่งเหยิงตรงหน้า สงบจิตใจและสัมผัสถึงกระแสน้ำอุ่นอย่างระมัดระวัง เขาพบว่ากระแสน้ำอุ่นได้แผ่กระจายไปทั่วแขนขาและกระดูก ผสานเข้ากับกล้ามเนื้อและเอ็นเขาพยายามควบคุมมันและทันทีที่ความคิดนี้ผุดขึ้นมา กระแสน้ำอุ่นก็รวมตัวกันอีกครั้ง ดังเช่นที่เขาจินตนาการไว้ไม่ว่าเขาต้องการให้มันไหลไปที่ไหน มันก็จะไหลไปที่นั่นเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อและเอ็นในบริเวณนั้น ความรู้สึกนั้นช่างน่าอัศจรรย์จริงๆในตอนแรกลู่เกอค้นพบว่ากระแสน้ำอุ่นนี้ดูเหมือนจะทำให้ร่างกายของเขาแข็งแรงขึ้น แต่เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเขาจำเป็นต้องศึกษาผลกระทบเฉพาะของมันเพิ่มเติม แต่เขามั่นใจว่าการฟื้นตัวของเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขณะที่ลู่เกอกำลังจะศึกษาค้นคว้าอย่างลึกซึ้ง เสียงของคอสมอสก็ดังขึ้นในหูของเขา ลู่เกอเจ้ากำลังฝันกลางวันเรื่องอะไรอยู่ มีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า ลู่เกอหลุดออกจากภวังค์พักแผนการศึกษาพลังงานภายในร่างกายไว้ชั่วคราว แล้วตอบอย่างไม่ใส่ใจว่า ไม่มีอะไรแค่คิดว่าจะฝึกฝนฮาคิยังไง เจ้าอยากฝึกฝนฮาคิหรือ คอสมอสมองลู่เกอด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ย มาหาข้าสิ ถึงแม้ฮาคิเกราะของข้าจะไม่ได้แข็งแกร่งที่สุด แต่มันก็ยังถือว่าดีที่สุดสำหรับอายุของข้า จริงเหรอ ลู่เกอมองคอสมอสด้วยความยินดีทันที รู้สึกว่าร่างที่ราวกับภูเขาของเธอช่างน่ารักเหลือเกิน แบบนี้จะฝ่าฝืนกฎของที่นี่ไม่ได้หรือ ไม่ใครๆก็ฝึกฝนฮาคิได้ งั้นข้าจะฝากเจ้าไว้กับเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เนื่องจากมีใครสักคนยินดีสอนฮาคิให้เขา เขาจึงไม่สุภาพเป็นธรรมดา ทันใดนั้นสอตออบบี้ก็มาถึงพร้อมชุดเปลี่ยนให้ลู่เกอ ทว่าหลังจากเห็นชุดที่สอตออบบี้นำมา ลู่เกอก็พูดไม่ออกอยู่นานมันคือชุดผู้หญิง นี่มันแทบจะทำให้เขาเสียสติไปแล้ว ถึงแม้เขาจะไม่อยากพูดเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับมัน เพราะบนเกาะนี้ไม่มีเสื้อผ้าผู้ชายแม้แต่ชิ้นเดียว เขาต้องใส่มันไม่งั้นก็ต้องเดินเปลือยกายไปทั่ว โชคดีที่เกาะนี้เต็มไปด้วยผู้หญิง พวกเธอจึงไม่รู้สึกแปลกที่ผู้ชายจะใส่ชุดผู้หญิง ดังนั้นลู่เกอจึงไม่รู้สึกอายมากนักไม่งั้นเขาคงอายเกินกว่าจะโชว์หน้าเห็นตา หลังจากล้างตัวเสร็จก็ใกล้จะค่ำแล้วลู่เกอกล่าวอำลากลุ่มหญิงชราผู้กระตือรือร้น แล้วเดินตามคอสมอสและสอตออบบี้ไปยังบ้านไม้หลังหนึ่งนอกหมู่บ้าน บ้านไม้หลังนั้นเรียบง่ายแต่ก็สามารถหลบลมและฝนได้มีผ้าปูที่นอนและผ้าห่มเตรียมไว้ให้แล้ว สอตออบบี้คงจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตอนที่ลู่เกอกำลังอาบน้ำ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเดี๋ยวเราจะเอามาให้หลังอาหารเย็น แต่เนื่องจากคุณอยู่คนเดียวนอกหมู่บ้าน คุณก็ยังต้องระวังอยู่ดีถึงแม้ว่าสัตว์ป่าจะถูกทหารลาดตระเวนไล่ไปแล้ว แต่คุณก็ยังต้องระวังแมลงมีพิษแอและงู เก็บมีดเล่มนี้ไว้ป้องกันตัว ลู่เกอรับดาบเล่มนั้นด้วยสีหน้ายินดี มันคือดาบคาตานะไม่ใช่ดาบที่มีชื่อเสียงอะไรแต่การออกแบบของมันดูเท่มากและเขาก็ชอบมันตั้งแต่แรกเห็นท้ายที่สุดแล้วใครกันที่มีความฝันในศิลปะการต่อสู้จะไม่ชอบดาบกันล่ะ หลังจากนั้นเขาถามคอสมอสและหญิงสาวอีกคนเกี่ยวกับวิธีการฝึกฝนออร่าอันทรงพลัง พวกเขาอธิบายให้เขาฟังอย่างอดทน ทว่าขณะที่ลู่เกอกำลังเริ่มฝึกคอสมอสก็รู้ตัวทันทีว่ามันมืดสนิทแล้ว จึงอุทานออกมาว่า อ่า ดึกมากแล้วเหรอ อาหารเย็นกำลังจะเริ่มแล้ว ลู่เกอฉันต้องรีบกลับบ้านแม่บอกว่าฉันต้องกลับบ้านก่อนอาหารเย็นทุกวัน ไม่งั้นจะไม่มีอาหารกิน สอตอ บี้ ฉันก็เหมือนกันจือจวน หา ลู่เกอตกใจนี่ฟังดูเหมือนการรักษาเด็ก เขาถามทันทีด้วยความสงสัยเล็กน้อยว่า เออปีนี้พวกเธออายุเท่าไหร่กัน คอสมอส สิบสอง สตอมมี่ ฉันก็เหมือนกันจือจ้วน หา ลู่เกอตกตะลึงเมื่อมองดูร่างสูงใหญ่ทั้งสองนี้ เขาก็สูงแค่หน้าอกของพวกเขาเท่านั้น แล้วพวกเขายังบอกเขาอีกว่าอายุสิบสอง โชคดีที่ลู่เกอตั้งสติได้อย่างรวดเร็ว เออกลับบ้านตรงเวลาดีกว่า ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจะเอาอาหารมาให้หลังจากกินเสร็จ เมื่อเห็นร่างทั้งสองเดินออกไปลู่เกอก็รู้สึกตื้นตันใจเขาไม่เคยคิดเลยว่าชายร่างใหญ่สองคนนี้จะอายุแค่สิบสองปี แต่เมื่อคิดดูแล้วแฮนค็อกอายุแค่สิบสามและทั้งสองคนก็อายุใกล้เคียงกับแฮนค็อก ดังนั้นอายุสิบสองจึงดูสมเหตุสมผล เมื่อทั้งสองเดินออกไปบรรยากาศก็เงียบสงบลงลู่เกอมองไปรอบๆและพูดตามตรงการที่ต้องอยู่คนเดียวนอกหมู่บ้านในโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายน่าสะพรึงกลัวนี้ทำให้เขารู้สึกประหม่าเล็กน้อยเขารีบคว้าดาบคาตานะไว้ซึ่งทำให้เขารู้สึกปลอดภัยขึ้นเล็กน้อย ด้วยความรู้สึกอันตรายเช่นนี้ลู่เกอยิ่งมุ่งมั่นที่จะแข็งแกร่งขึ้นเขาจึงเริ่มศึกษาพลังประหลาดภายในร่างกายทันที เขาส่งพลังนั้นไปที่มือขวาและด้วยหมัดเดียวเขาก็ทุบหินก้อนใหญ่จนแตกละเอียดรู้สึกเจ็บเพียงเล็กน้อยที่กำปั้น เขาส่งพลังไปที่ขาไม่เพียงแต่พลังขาของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากแต่ความเร็วในการวิ่งก็เพิ่มขึ้นเช่นกันเขาเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วราวกับปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ เมื่อได้ยินเสียงแผ่วเบาไปทั่วร่างกายเขารู้สึกผ่อนคลายอย่างเหลือเชื่อเขาวิ่งวนรอบพื้นที่หลายรอบโดยไม่เหงื่อออกเลยในฐานะคนติดบ้านที่มากประสบการณ์ร่างกายของเขาเคยอ่อนแอมากเขาไม่เคยคาดคิดว่าความแข็งแกร่งของเขาจะดีขึ้นได้มากขนาดนี้ พลังนี้ดูจะพิเศษมาก ลู่เกอสัมผัสได้ถึงความมหัศจรรย์ของพลังลึกลับนี้อย่างแท้จริงผลของพลังในการเสริมสร้างร่างกายนั้นน่าประทับใจอย่างยิ่ง วิ่งไปสองสามรอบก็ไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ถ้าวิ่งเพิ่มอีกสักสองสามรอบล่ะ สงสัยจังว่าขีดจำกัดของฉันอยู่ตรงไหนเพื่อทดสอบสมรรถภาพร่างกายของเขาในตอนนี้ลู่เกอจึงรีบวิ่งรอบสนามอย่างเต็มกำลังทันที หลังจากวิ่งไปมากกว่าสามสิบรอบระยะทางอย่างน้อย หกพัน เมตรในที่สุดเขาก็เริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก เมื่อมองดูร่างกายที่เปียกโชกไปด้วยเหงื่อเขาส่ายหัวดูเหมือนการอาบน้ำจะเสียเวลาเปล่าแต่การวิ่งข้าม หกพัน เมตรในคราวเดียวโดยไม่รู้สึกเหนื่อยแม้แต่น้อยนี่ช่างเป็นอะไรที่พิเศษจริงๆลู่เกอนั่งพักเพียงสิบกว่าวินาทีแต่เขาก็รู้สึกผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์อาการของเขากลับฟื้นคืนสู่สภาพเดิมอย่างน่าอัศจรรย์ดูเหมือนว่าการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บของเขาจะเกี่ยวข้องกับพลังนี้จริงๆขณะเดียวกันเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ากล้ามเนื้อของเขาแข็งแรงขึ้นร่างกายเบาสบายขึ้นมากพละกำลังของเขาดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นงั้นหรือ หรือว่าผมแค่คิดไปเอง ลู่เกอรีบยกเสื้อขึ้นมองหน้าท้องทันทีและรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าหน้าท้องที่เคยยื่นออกมาเล็กน้อยกลับเผยให้เห็นกล้ามเนื้อหน้าท้องจางๆนี่มันราวกับค้นพบการใช้พลังงานภายในร่างกายที่ถูกต้องดวงตาของลู่เกอเป็นประกายขึ้นเพื่อยืนยันสิ่งนี้เขาจึงวิ่งต่อไปอย่างบ้าคลั่งแม้กระทั่งแบกก้อนหินขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มน้ำหนัก ครั้งนี้เขายังคงวิ่งต่อไปอีกเขาเคยรู้สึกเหนื่อยหลังจากวิ่งไปเพียงสามสิบรอบแต่ครั้งนี้แบกน้ำหนักไว้เขาวิ่งไปสี่สิบสองรอบก่อนที่จะรู้สึกเหนื่อยล้าผลขององค์การพัฒนาทางกายภาพนี้เห็นได้ชัดเจนเป็นพิเศษ